รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดลองพักสมองลองเข้ามาดู ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดอยากรู้ว่า
เรื่องธุรกิจรายย่อย ธนาคารออมสินดูแลคุณมากกว่าใคร บริษัททิพยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
นี่มานี่ฉันรู้
เอาเนี่ยฉันว่าแกมารวมกันตรงนี้เลยดีกว่าไหมครับ จะได้ไม่ต้องเดินไปเดินมา
นั่นเลย
ใคร
คนที่มาตามหาแก
สวัสดีครับ
สวัสดี ใครอ่ะผมไม่รู้จัก
ผมชื่อปีเตอร์ครับมาจากอเมริกาครับ ผมเป็นลูกของพ่อครับ
นี่จะบ้าเปล่าเนี่ยฉันไม่มีเมียจะมีลูกได้ยังไง
แม่บอกผมแล้วว่าพ่อคงจำผมไม่ได้แน่นอน แม่ผมชื่อมะลิ เจอกับพ่ออยู่ที่สุรินทร์
นึกดี
ใช่ใช่ฉันอยู่สุรินทร์
สุรินทร์
แต่ว่ามะลินี่ไม่คุ้นเลยอ่ะ
จำเขาไม่ได้เลยไงได้เขาแล้วเนี่ย
ก็จะไปจำได้ไงอ่ะคือฉันคบซ้อนหลายคนน่ะ
โอ้โห
สมัยก่อนฉันหน้าตาดีมากผมยาวหล่อด้วยอ่ะ
โอ้ยหน้าขาวๆใช่ไหมรุ่นหน้าขาวๆผมยาวๆใช่ไหม
ใช่ใช้แป้ง
ตาแดงๆใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช้แป้งอะไรวะ
แป้งฮิมาเจยาบุเก้
ตลกกบเกลือนนะเนี่ย
ไม่ได้ตลกจริง
จริงอ่ะ
ยังไงไอ้หนุ่มเล่าสิ
พ่อจำแม่ไม่ได้เหรอครับ
โอ้โหจำไม่ได้มัน
พ่อมีอะไรกับแม่ที่เถียงนาตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืน
โอ้ยมึงเอาเรี่ยวแรงมาจากไหน
เสร็จปุ๊บพ่อก็หนีแม่มาเลยแล้วก็ไม่กลับไปอีกเลย
ไม่คุ้นเลยพูดอะไรฉันไม่รู้เรื่อง
อะไรเนี่ย
นี่ไงมึงนี่มันเลวจริง ๆ เลยนะ ได้เขาแล้ว มึงก็ทำเป็นจำเขาไม่ได้ แล้วก็มาทอดทิ้งเขาแบบนี้อีกแล้ว
ใช่ไอ้ผู้ชายชาติชั่วไอ้ผู้ชายเลว ได้ผู้หญิงแล้วก็ทิ้งไอ้ใจดำไอ้ตกนรกบอกไม่ คอยดูนะนรกจะกินหัวแก
นี่ตกลงแกโดนฉันเหรอฮะถึงได้โวยวายขนาดนี้
ไม่ได้ได้กับแกหน่อย
เอางี้คนแบบนี้อย่าไปด่าเลยครับถ่ายลงโซเชียลแล้วประจานเลย
เดี๋ยวจะประจานได้ไงจะมาโพสกันได้ไงฉันไม่รู้เรื่องฉันจำไม่ได้
ไม่เป็นไรหรอกครับ แม่ก็บอกอยู่ว่าพ่อจะจำผมไม่ได้
นี่ไงนี่แกอย่ามาพูดนะว่าจะมาแอบอ้างว่าฉันเป็นพ่อแล้วจะให้ฉันดูแลรับเลี้ยงแกฝันไปเถอะ
หลังจากที่พ่อทิ้งแม่ไป ก็มีฝรั่งมารับเลี้ยงดูแม่ ไปอยู่ที่อเมริกา ถึงตอนนั้นผมเป็นลูกติดท้องแม่ไป ก็ไปเกิดอยู่ที่นู่น พ่อฝรั่งก็รับผมมาเป็นลูก พอพ่อฝรั่งตาย ผมก็อยากจะเจอพ่อที่แท้จริงของผมเท่านั้นเองครับ
โอ้ยพออย่ามาแอบอ้างก็บอกแล้วไงฉันไม่ใช่พ่อแกฉันไม่รู้จักแกไปเลยไปเลยไปเลยจะไปไหนก็ไปเลย
แต่ผมจะมารับพ่อไปอยู่ที่อเมริกาด้วยกันเพราะตอนนี้ผมได้มรดกจากพ่อฝรั่งมาเป็นหมื่นๆล้าน พอผมรู้ว่าพ่อที่อยู่นี่ยากจน ผมก็แค่อยากจะมาทดแทนบุญคุณบุพการีของผมเองครับ ถึงแม้ว่าพ่อจะไม่ยอมรับผมก็ตาม
เฮ้ยเดี๋ยว หมื่นล้าน หมื่นล้านเดี๋ยวฉันพอจะจำได้คลับคล้ายคลับคลานะเว้ย นั่นไงใช่ มะลิน้องมะลิเฮ้ยพ่อจำได้แล้วตอนนั้นนะพ่อมาทำงานที่กรุงเทพ
อะไรไง
กะว่าจะเก็บเงินแล้วกลับไปขอมะลิแต่งงาน แต่วาสนาพ่อมันไม่ดี
เอาเราให้
พ่อเก็บตังค์ไม่ได้ก็เลยไม่ได้กลับไปแต่งงานกับแม่เจ้าโอ้ลูกจ๋า
พ่อจ๋า
โอ้ย แหม ตาทองได้ยินหมื่นล้านเนี่ยตาสว่างนี่รับเป็นลูกเลยเหรอเนี่ย
เอาไอ้นี่ไอ้โต้งเอ้ยฉันแก่แล้วบางทีความจำมันอาจจะจำไม่ค่อยได้ให้เวลาฉันนึกฉันคิดหน่อยสิวะ
แต่ไม่เป็นไรหรอกมันก็ดีแล้วล่ะพ่อลูกเขาได้เจอกันมันก็สมใจเขาแล้วถ้าไม่มีอะไรแล้วก็แยกย้ายกันกลับไปทำงานเถอะวะ
ไป
ขอบใจ
พี่ไปเฮีย
ขอบใจ
นี่พนมถ้าไม่มีที่พักก็ห้องพักฉันนะนี่ห้องพักอย่างดีแอร์เย็นเฉียบ
พักฟรีใช่ไหมฮะ
จะมาฟรีเฟอร์อะไรรวยเป็นหมื่นๆล้านพักก่อนแล้วค่อย จ่ายทีหลัง
งั้นเดี๋ยวผมกลับไปอเมริกาผมโอนคืนแม่คนละ10 เท่าเลยแล้วกัน
โอ้ย แบบนี้ดีมากเลยพูดจาดีนี่ค่ารถ50เนี่ยเดี๋ยวโอนให้สัก50,000แล้วกันนะ
เอาเยอะไปเปล่า
เยอะไปครับ
ไปยินดีด้วยยินดีด้วย
ขอบคุณมาก
ยินดีด้วยหนุ่มเอ้ยไป
เฮ้ยนั่งก่อนลูกนั่ง
ผมจะมารับพ่อไปอยู่ที่อเมริกาด้วยกันนะ
จริงป่ะลูกอุ้ยพ่ออยากจะไปเมืองนอกตั้งนานแล้วอะ
แต่ว่าตอนนี้ ทั้งกระเป๋าตังค์เอกสารทุกอย่างของผมหายหมดเลยครับพ่อ
อ้าวโดนขโมยเหรอลูก
ใช่ครับ แล้วมันต้องได้ใช้เงินเยอะมากในการทำเอกสารที่จะเดินทางไปที่อเมริกาเลย
โอ้ถ้าใช้เงินเยอะงี้เอางี้เอาเงินพ่อไปก่อนไหมลูกเอาไหม
พ่อพอจะมีไหมครับ
ก็มีหลายแสนอยู่แหละ
งั้นดีเลยครับเพราะช่วงนี้ผมต้องใช้เงินพ่อไปก่อนว่าแล้วเราก็ไปเบิกเงินไปที่อเมริกาด้วยกันเลยครับพ่อ
ได้เดี๋ยวพ่อไปเบิกให้นะ
โอเคครับ
โอ้ตายแล้วไอ้ทองหมื่นล้านโอ้ตายแล้วรวยแล้วทำตัวไงวะเนี่ยแต่ว่าเงินแสนเนี่ยพ่อไปฝากเป็นเหรียญบาทหมดเลยนะ
ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวเราไปกอบออกมาแล้วกันนะลูก
ได้เหมือนเดิม
ไปเข็นรถช่วยพ่อเดี๋ยวพ่อไปเบิกให้เลยเร็ว นี่เลยเอาเข็นรถ
จริงๆรถเข็นเราทิ้งเลยก็ได้นะ
ไม่ได้รถเข็นพ่อเขาเช่าเขามา ไปก่อน ไปเมืองนอกนะ
โอเคครับ
ขอบใจนะ ดีจริงๆประทับใจเหลือเกิน ดูแลเจ๊ดีอย่างเงี้ยรับรองว่าเจ๊เนี่ยจะรักเดียวใจเดียวกับทิพยประกันชีวิตตลอดไปเลย
ขอบคุณมากๆครับเจ๊
รักเจ้าเดียว
ถ้างั้นไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
อ่ะเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งไป งวดหน้านะติดกรมธรรม์มาด้วยเดี๋ยวเจ๊จะทำเพิ่ม เอากรมธรรม์มาให้เจ๊เซ็นเลย
ได้เลยครับ
นะ
โอเคครับ
แล้วก็ ว่างๆก็มาพักที่ห้องพักของเจ๊นะ เปิดรับเธอตลอดเวลาแต่ถ้าหากว่าห้องพักเต็มหมดเดี๋ยวเจ๊เปิดห้องเจ๊ให้เธอนอน
ขอบคุณมากครับเจ๊ยังไงวันนี้ผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
ได้จ้ะ
สวัสดีครับ
จ้า
เปิดห้องเจ๊ให้เธอนอนเฮ้ทำไมไม่เปลี่ยนจากเกสต์เฮาส์มาเป็นโรงแรมสักเลยล่ะแม่คุณ
กันแนะกันแหนไอ้งวนเนี่ยเอาเวลากันแนะกันแหนฉันอะไปทำงานที่ฉันสั่งดีกว่าไปขึ้นไปบนโน่นชั้นบนไปทำอีก5 ห้องที่ลูกค้าเขาเช็คเอาท์
โอ้โหนี่สั่งอะไรนักหนาเนี่ยทำแทบไม่ทันแล้วเหนื่อยคนเดียวแหละเข้าใจไหมทำไมไม่รู้จักจ้างลูกจ้างซะมั่งสั่งให้ฉันทำแบบนี้ฉันโอ้โหฉันตายกันพอดี
จะให้จ้างลูกจ้างให้สิ้นเปลืองทำไมอะแค่ห้องละ500
นี่ฉันถามจริงๆเหอะฉันมาเป็นผัวเธอหรือมาเป็นลูกจ้างเธอกันแน่เนี่ยฮะ
เป็นสองอย่าง
สองอย่างเลย
ไม่ต้องบ่นขึ้นไปทำเลย
เหนื่อยจริงๆบอกตรงๆ
สวัสดีคุยอะไรกันอยู่
ทอง
ครับผม
โอ้โหแต่งตัวซะหล่อเชียว
ลายสก๊อต
นี่ถามจริงมาทำไมที่นี่ก็ลูกแกไปรับที่สนามบินตั้งแต่เช้าแล้วนี่
ใครบอกไปรับที่สนามบินฉันนัดกับลูกตี 5มันบอกว่ามารับที่นี่แล้วจะไปพร้อมกัน
ไอ้ทองเอ้ยลูกแกมันจะให้แกมารอที่นี่ทำไมก็ในเมื่อมันเช็คเอาท์ออกไปจากที่นี่ตั้งแต่ตี 5แล้ว
เฮ้ย นี่จริงเหรอ
เออ
ไม่นะไม่ ไม่นะ
เดี๋ยวไม่อะไรของแกไว้ทอง
ไม่อะไรก็คือฉันโดนมันหลอกไปแล้วสิ
มันจะหลอกแกได้ยังไงก็มันจะพาแกไปอยู่กินดีไปอยู่สบายไม่ใช่เหรอ
เออและที่สำคัญมันก็ไม่ได้มาหลอกเอาเงินแกไปสักหน่อย
ใครบอกไม่เอาเงินละฮะมันหลอกฉันไปตั้ง500,000
500,000
ก็ใช่อะสิ
ไอ้ทอง แล้วแกให้มันไปทำไม
โอ้ก็มันบอกว่ามันจะต้องไปจ่ายค่าเอกสารทำเรื่องรับรองบุตรค่าเครื่องบินนั่ง first class ค่านู่นค่านี่เยอะแยะไอ้ฉันก็เชื่อมันกล่าวว่าเฮ้ยยังไงไม่เป็นไรให้ไปเถอะว่าเดี๋ยวก็ได้หมื่นล้าน
โอ้ไอ้ทองเอ้ยอย่างนี้เงินที่แกขายไส้กรอกมาสะสมไว้ 4-5 แสนนี่แกก็โดนมันหลอกไปหมดเลยเหรอวะ
ไม่เหลือดิไม่มีหน้าทำไมไม่คุ้นชื่อแม่มันเลยวะ
ฮะไม่คุ้นชื่อแม่เป็นไงพอได้ยินหมื่นล้านแล้วจำชื่อแม่ได้ชัดเลยนี่
นี่
สมหน้า
อย่าไปซ้ำเติมมันเลยคนมันก็อยากจะได้เงินหมื่นล้านนะเธอ
โอ้ยไม่ต้องพูดแล้วไม่ต้องพูดเลยจับใจ ยินมึงยินแต่มึงอย่าให้กูเจอมึงนะมึง
เอาไงดีอะ
ไปแจ้งความเลยดีกว่าไปเผื่อตำรวจจะตามมันทัน
โอ้ป่านนี้มันไปไหนตอนไหนแล้วอะเธอ
โอ้
ไม่เจอมันหรอก
ไปไหนตอนไหนแล้วโอ้ยฉันจะทำยังไงฉันหมดตัวแล้วเนี่ย
เฮ้ย
อย่าหนีไปไหนนะเว้ย
ไอ้ปีเตอร์
ลงเลยลงเลย
ไอ้ต้อง เอ้านี่ยังไง ไอ้โต้ง
ไม่หนีแล้วจ้ะไม่หนีแล้วจ้ะ
ไม่หนี
ไม่หนีแล้ว
แกไปเจอมันที่ไหน
ผมไปส่งลูกค้าที่หมอชิดครับเจอมันกำลังขึ้นรถทัวร์พอดีผมก็เอะใจเห็นมันบอกว่าจะพาตาทองเนี่ยไปอเมริกาด้วยแล้วมันไปที่นั่นทำไมผมก็เลยวิ่งไปตามหามันครับโชคดีนะครับมันวิ่งหนีผมมันวิ่ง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 โชคดีที่ขามันสั้นผมเลยตะครุบมันทันจับมันได้ครับ
เหรอนี่มึงกับมันก็สั้นกันไม่ต่างกันเลยนะเนี่ย เฮ้ยแต่ก็ขอบใจมากมานี่เลยไอ้โจรมานี่ขออัดสักทีเดี๋ยวเอามานี่เลย
อย่าเลยครับอย่าเลยครับ
นี่นี่ฉัน
ใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆก่อน
อย่าเลยครับอย่าเลยครับ ผมต้องหาเงินไปไถ่ที่นาให้แม่ครับ
เฮ้ย
จะหาเงินทำไมไม่ไปทำมาหากินแบบฉันฮะมาหลอกลวงแบบนี้ได้ยังไง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะไอ้หนุ่มและเอ็งรู้ได้ไงวะว่าไอ้ทองมันมีเงินเก็บ 4-5 แสนขนาดนั้นอะ
ทีแรกผมกะว่าจะปล้นธนาคารนะครับ
ฮะ
แต่พอดีเห็นพี่แกเอาเงินไปฝากที่ธนาคาร แล้วก็ดูท่าทางพี่แกเป็นคนไม่ค่อยจะฉลาดเท่าไหร่ผมก็เลยคิดแผนนี้ขึ้นมา
นี่คิดว่าฉันโง่เหรอขออัดอีกสักที
เฮ้ ย ทองไม่
นี่
เอาไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยก็ว่าเอามันส่งตำรวจเลยดีกว่าไป
เออ
อย่าเลยครับถ้าเกิดผมโดนจับไปอีกคนที่นาผมคงโดนยึดแม่ผมต้องลำบากแน่เลยครับ
ไม่ต้องเลยไอเด็กเลี้ยงแกะมันพูดให้ตายฉันก็ไม่เชื่อหรอกเฮ้ยไปตามตำรวจเลย
เดี๋ยว
ได้ครับ
ดูไปเด็กคนนี้มันก็น่าสงสารนะเว้ยทอง
อะไรวะ
เอ็งสาบานได้ไหมว่าเอ็งไม่ได้มาหลอกเขาอะ
ให้ผมสาบานก็ได้ครับผมไม่ได้โกหก ที่นาแม่ผมจะโดนยึดจริงๆ
นะให้โอกาสมัน
คนหนึ่ง
เอาก็ได้ก็ได้ไม่ต้องไปตามตำรวจแล้ว
เอา
โอเค แต่ข้าไม่ปล่อยเองนะเว้ย นะเองอะต้องชดใช้กับสิ่งที่เองทำกับข้าโดยการที่เองต้องไปเป็นลูกจ้างข้าขายไส้กรอก และค่าจ้างทั้งหมดนะไส้กรอกส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งข้าจะให้เองเก็บไปไถนาที่บ้านของเอง เข้าใจไหม และอย่าคิดหนีนะมึงถ้าคิดหนีนะมึงกูเอาคืนหมดเลยนะเว้ย
ขอบคุณมากครับ
แล้วเอาเงิน
ลุงถ้าเป็นคนใจดีอะไรอย่างนี้ผมขอเป็นลูกบุญธรรมลุงได้ไหมครับ
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเป็นลูกบุญธรรมเลยขนาดมึงยังไม่ได้เป็นลูกจริงยังหลอกไป500,000ถ้ามึงเป็นลูกบุญธรรมมึงไม่ขโมยไส้กรอกกูขายหมดเหรอ
ห่วงด้วย
ไปนี่เลยไปเลยมึงไปเลยไปขายไส้กรอกไปขายไส้กรอกตั้งแต่ตอนนี้จนถึงตอนเย็น
หนักมากไอ้ทอง
นานเย็น
นี่แหละนะเขาบอกว่าคนเห็นแก่เงินเนี่ยนะจะไว้ใจทาง
ขายจนถึงเย็น
อย่าวางใจคน
จนใจเอง
มันจะห้อยตรงเตง
มันลังต่อแตน
โอน้ำมันบักแตงโม โอน้ำมันบักสมโอ
สนับสนุนโดยแป้งเด็กน่ารักคิสหอมกลิ่น sweet berry และ fresh ยาสีฟันสมุนไพรตามหมอจุฬาสูตร extra และสูตรดั้งเดิม
อะไรวะ ปิ้งมาครึ่งชั่วโมงก็ยังไม่สุกอีกเว้ย อ้าวจะสุกได้ไงวะลืมติดไฟนี่หว่าโอ้
อยากจะให้สุกมึงก็ รอให้เลยพฤหัสไปกล่องเดี๋ยวก็สุก
นี่พอให้เลยพฤหัสไปสุกไอ้นี่เสียพอดี อันนี้จานต๋องเป็นไงวันนี้ลูกค้าเยอะไหม
โอ้ยสงสัยแย่ว่ะ เดี๋ยวขอรู้หมอดูแก้เซ็งหน่อยนะ
จะ พอ นี่แกไม่ต้องมาดูฉันเลยนะคราวที่แล้วบอกดูแล้วไม่เก็บตังค์พอดูไปที่ไหนได้ก็ไม่เก็บตังค์
ฮะ
ไม่เก็บตังค่าดูค่าหมอไปเก็บตังค่าครูอะไร
จริงๆแล้วถ้าหากว่ารู้หมอรู้ให้พักพวกเพื่อนฝูงเนี่ยนะอ้วนไม่อยากเก็บตังค์หรอกแต่ว่ามันเก็บค่าครู
เกี่ยวอะไรอ่ะ
เอ้าถ้าไม่เก็บวันนั้นไม่เก็บใช่ไหมรู้ให้ลื้อฟรีๆแป๊บเดียวครูโทรมาบอกมึงทำไมไม่เก็บตังค์
เอางี้ว่าถ้าจะให้ฉันดูนะหมอต๋องดูหมอดูแม่นมีไม้ด้วยเหรอเนี่ย
แม่นไหมอ่ะ
เอางี้ถ้าดูแม่น3ข้อฉันจะดูด้วยอ่ะ
จริงอ่ะ
ดูเลย3ข้อ
ดูหน้าตาหัวแห้งนะรู้อ๋อรู้เลย ก่อนลือจะนองอ่ะ ลือต้องนั่งกล่องใช่ไหม ใช่ไหม
ก่อนนอนเตียงนั่งแล้วก็นอนเฮ้ยแม่นเว้ย
เป็นไง อ้วเลี้ยงมา20 กว่าปีที่อ้วเลี้ยงมา
สุดยอดมาก อ่ะอีก2ข้อ
ลือเวลาขับรถไปเนี่ยพอเจอไฟแดงลือต้องเบรกใช่ไหม
ขับไปพอเจอไฟแดงเบรกเฮ้ยแม่นแล้ว อ่ะให้แม่น3ข้อเถอะ
แล้วเวลาลือจะขับรถอ่ะลือต้องเปิดประตูรถเข้าไปนั่งกล่องใช่ไหม
ไม่อะฉันลอดเข้าทางหน้าต่างเลย ไม่แม่นแล้วเริ่มไม่แม่นแล้ว
ลือจะขึ้นบังลือต้องขึ้นทางบังไดไหม
ไม่อะฉันปีนทางหน้าต่างเลย
จะ
ขี้เกียจขึ้นเดี๋ยวลื่น
นั่งไง
ไม่แม่นแล้ว
สงสัยมันจะรู้มากแล้วล่ะไอ้เนี่ย เฮ้ยเอางี้ดีกว่ามึงจะไปไหนมึงก็ไปเลยไป
เอางี้ฉันดูให้หมอดีกว่า เวลาโกนหัวเนี่ยใช้มีดโกนใช่ไหม
ไม่ใช่กูถอนเอา ไม่ใช่หมอกูใช้ไม่แม่งหรอก
โถเอางี้ฉันขายไส้กรอกฉันดีกว่าหมอดูบ้าอะไรขับรถเจอไฟแดงต้องเบรกนี่ดีกว่าเว้ย
รักกับเขาแล้วปวดใจมารักกันไหมแค่ปวดเอวจะทำให้เธอทุกๆสิ่งทำให้เธอทุกๆอย่างในค่ำคืนคืนนี้และคืนต่อไป
อ้าว เอ๊ะมึงจะมาหาข้าวเปลือกกินไง
มาดูดวงหมอ
แหม ไอ้นี่ทำมาร้องเพลงโชว์เสียงโอ้ยมึงเนี่ยถ้ารูปร่างหล่อยังกูนะหญิงตาย <laughs> มาไหมกันฮะ
มาดูดวงนี่หมอมาหมอดูวะเนี่ยหมอดูวะหมอดู
ฮะ เอ้าก็หมอดูไงไม่จริงๆนะหมอตองนะ
สรุปหมอต๋องหรือหมอดู
อาจารย์ต้อง
เอาหมอดูอะไรนะหมอดูเปล่า
เฮ้ยทำไมไม่เขียนหมอดูวะเฮ้ย
ถูกแล้ว
ถูกแล้ว
อาจารย์ต๋อง
หมอดูแม่นๆนะ
โอเค
เลือกเกิดวังอะไร
วันยังค่ำวันยังค่ำไม่ได้
ไม่ใช่เกิดวันศุกร์เสาร์อาทิตย์
เอางี้เอาผมเกิดวันจันทร์แล้วกัน จันทร์ทั้งวัน
หรือเกิดวังจังเดี๋ยวก่อนนะ
จันทร์ทั้งวันเลย
สิทธิกัลยะผู้ที่เกิดวังจังอย่าเหียงอย่าหันลาบนั้นบ่มี ว่ายไม่ลีเลยเว้ยว่าด้วยเวนใจวิ่งไล่กากีถูกยักษ์ดักตีเพราะ เนี่ย
โอ้น้ำมันบักแตงโม
โอน้ำมันบักสมโอ
สิทธิกัลยะผู้ที่เกิดวังจังอย่าเหียงอย่าหันลาบนั้นบ่มี ว่ายไม่ลีเลยเว้ยว่าด้วยเวนใจวิ่งไล่กากีถูกยักษ์ดักตีเพราะ ไอ้ยาไม่ดีเลย
ไปเดี๋ยวขอผมบ้างขอผมบ้าง
ขอเองบ้างนะ
ครับ
ไอ้นี่มา
ลือเกิดวังอะไร
วันนี้พก
มาเป็น
วันนี้พกวันนี้
ว่าไอ้พวกนี้มันสนุกดีวะเฮ้ย
สนุกสนุกที่ไหนเรา
ว่าเป็นของจริงสุโขทัยอ่ะ
กินสุโขทัย
มันจะผูกงี้แหละ
ให้หมอไป
ลือเกิดวังอะไร
เอาวันอาคาร
อ้าวมึงไม่เล่นมุกอย่างเขาเลย
เล่นไปแล้ว
ไปแล้ว
อ๋อเรียกว่าอ๋อวันนี้พก
ไปแล้ว
เกิดวังอะไร
วันอังคาร
วันอังคารเดี๋ยวสิทธิกัลยาพุทธิเกิดวังอังคารข้าวเกลือเหลือหลายแน่ มักโดนแส้หวายหลังลายทุกคน ว่าด้วยรจนาแก้ผ้ากลางถนน ถูกหมาดำดมก้นหมาบ่นว่าเหม็นจัง
ไม่ดีแล้ว
ไม่ดีเลยว่า
เอานี่บ้าง
ไหนอ่ะ
นี่ไปแล้ว
หรือเกิดวังอะไร
เกิดวันเชงเม้งวันเชงเม้ง
ไม่เอาสิหรือต้องเกิดวังศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคาร
เกิดวันพุธก็ได้
เอาวันพุธให้หมอเขา
8บวก8เป็น16 16บวก16เป็น
32
16บวก16
เอาเครื่องคิดเลขไหมหมอ
เอาเครื่องเลขมาให้หมอ
ยาวเกินเว้ยสิทธิกริยาพุทธิเกิดวังพุก แพ้ฤทธิ์เขี้ยวงา
ถ้างั้นผมเข้าไปร้านหมูกระทะไม่ได้ดิ
ทำไมอ่ะ
ก็มีทั้งหมูมีทั้งงาทั้งหมูมีทั้งงา
ไอ้ยาลาหมูกระทะมันมีอวัยวะของช่างด้วยนะ
มีงาไงมีงา
มันงาเม็ดเล็กๆ
อ๋อ
ไม่ใช่งาช้าง
ไม่ใช่งาช้าง ต่อครับหมอต่อ
สิทธิกริยาพุทธิเกิดวังพุกแพ้ฤทธิ์เขี้ยวงาแพ้หมูแพ้หมาทายว่าไม่เลีย
อ้าวจริงด้วยเมื่อวานผมไปเอาหมามา เอาหมามาเลี้ยงเอาหมามาเลี้ยงมาทีนี้มาอุ้ม ขนมันโดนแขน แพ้ผื่นขึ้นเต็มเลย
อ๋อ อย่างเรื่องเนี่ยต่อยกับหมาก็แพ้หมานะ
ทำไมหมอ
หมามันหมัดเยอะหมัดเยอะ
คนละหมัดคนละหมัด
วังพุกแพ้เลี้ยงเขียวงาแพ้หมูแพ้หมาทายว่าไม่ลีว่าด้วยขุนแผนสุดแสนโสภาเสด็จไปเป็นแมงดาอยู่ในซ่อง หรือเกิดวังอะไรฮะ
ผมเกิดวันวาเลนไทน์
แหมเอาวังเลียเข้าเลยฮะ
แล้วฉันอาบน้ำอ่ะ
อาบน้ำก็ไม่ได้เหรอ
ห้ามเลย
7 วัน
ห้ามโดน
ใช่
แล้วผัวฉันจะอดได้เหรอ ฉันต้องตาย
นี่ฉันจะบอกให้ยายพองเนี่ยโดนหมาบ้ากัด
เฮ้ย